ทำจริงๆดู
ดู
พี่น้อง FC ดู ดูครับดู
นี่
ถอย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
ปาดโธ่ มาจกกระเป๋าเท่เดี๋ยวนี้ไหนจกใหม่ดูดิ เป็นนางแบบได้เลยตัวนี้
เดี๋ยวมั่ว
จะเป็นนางแบบหรือจะเป็นนายแบบดี ขอความคิดเห็นหน่อย
ไม่รู้
ฮะ ทำไมถึงไม่รู้ <laughs> ในใจอยากเป็นไรเอา <laughs> ดู ทำแล้วทำเป็นคืนดูบื้อเอาลองยืนแบบ บิดๆดูดิอ่ะ
ดีได้บิดเยอะ หาพูดมั่วอะไร
ทำ เท่ๆ <laughs> โอ้ย อะไรวะ นางแบบนายแบบอายอย่างนี้มันจะดังบ่ มันจะดับตัวนี้ <laughs> นะครับผมพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับพ่อแม่สีทีเคารพรักทุกท่านทุกคน ก็อยู่กับเราเช่นเดิมเช่นเคยหมู่บ้านช้างบ้านตากลางครอบครัวพลายทองคำ ในช่วงนี้ ไม่มีอะไรมาก พากระปอม เดินเข้าเดินออกอยู่ในป่าตรงนี้แหละครับผม จะไปไหนดีกระปอม ฮะ ไม่รู้ เอา
เราไปทองเข้าบ้าน
ถามแล้วบอกสายหัวไม่รู้ ไม่รู้จะไปไหนเดินเข้าป่าไปเลยไป
ไป
เอาเชิญเชิญเชิญเข้าป่าไป
เชิญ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 
ฮะ ไม่
เชิญ
เอาตัวเองแล้วไม่รู้เชิญเลยไป อย่าอยู่เลยไปเข้าป่า
เชิญ
ทำอะไรก็สายหัวทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม พูดง่ายมากคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยไป ไปแล้วเอาไม่มีอะไรไปฝากพี่ทองบ่
ไม่มีเลย
เงา ฮะ
นั่นไงมีหญ้าอยู่นะ
ฮะ
ไม่รู้
มีอะไร
มีหญ้ายังไม่ถึง
ไหม โอ้เดินแล้วนายลองเดินทำเหมือนคนแก่เขาเดินอย่างนี้คมๆนะถือไม้เท้านะ
เดี๋ยวยังไงล่ะ
ก้ม ก้มกว่านั้นอีก
ยังไม่แก่เลย
อย่างนี้นะ
พ่ออย่ามามั่วยังไม่แก่ไม่
อะ อะ
ยังไม่แก่
เอายังไม่แก่ โอ้ยมันจะทำแล้วทำไมถึงว่ายังไม่แก่อีก ตายหาแล้ว เอาไปกี่มัดหน่อย
สอง
เอาไปน้อยเถอะ
พ่อก็ถืออีกมัดหนึ่งสิ ถืออีกวะ
พอแล้ว
นั่นก็ว่าน้อยแล้วเองก็ไม่ถือ
ให้ตัวเองถือเนาะพ่อไม่ถือพ่อถือไม้แล้วเนาะจะถือทำไม
อีกข้างนึงพ่อก็ถือได้ใช่เหรอ
ฮะ เมื่อครั้งหนึ่งถือถ่วงน้ำหนักไว้ไง
อย่ามามั่ว
มัวที่ไหน โอ้ มัวแต่หลบรถปอมน้อยหนีไปก่อนเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูพี่ทองครับอยู่ในป่าวันนี้ บรรยากาศที่อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวเหลือเกิน ว่าจะเป็นอย่างไร เราก็วันนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านกันทั้งวันนะครับผมไปช่วย <coughs> ฟันเลน พ่อใหญ่ทองเงินไป ไว้ที่วัดป่าหนองพยอมของเรานะครับผมวันนี้ก็ แสดงความเสียใจไปอีกครั้งกับครอบครัวพลายทองเงินนะครับผม แล้วก็ฝันเลนด้วยนะครับผม เราทำดีที่สุดแล้วเนาะ บุญคำมาแค่นี้ ก็ได้แค่นี้แหละ เริ่มต้นกันใหม่ครับ ถือยาแค่นี้มาไม่ถึงโอ้ย
มันตรุ
ฮะ
มันตรุ
ทำไมเป็นอย่างนั้น ดูพี่ทองเป็นยังไงบ้างพี่ทอง ดูครับ พี่ทองมาพรวนดินตรงทางเดินเละหมดแล้วจอยดู กระปอมเอ้ยดูไปแต่ไกลนี่รู้เลย
เห็นเลย
ฮะ หนักเลยวันนี้พี่ทองบอกจัดหนักๆเลย โอ้ยกำ จริงๆดู
ดู
พี่น้อง FC ดู ดูครับดู
นี่
ถอย
ไอ้น้ำลายมันใส่อีก
ไม่ใช่แต่ตรงนี้นะ
ถอยไป
ดูเอาไม้อะไรมาเล่นเละ โอ้ยดูดิ ทางนี้ก็ทางนี้นะครับผมนู่น ดูสิดูสิ ดูสิ ความทั้งความมันนี่ของพี่ทองดู โอ้โหตาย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 ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงครับนี่ งาไม่จะไม่ เสียหายหมดบ่ แล้วเมื่อไรอีกนานแค่ไหนจะหยุดตกมันนี่ยัง ไม่มีคำตอบให้เลยนะครับ ดูนี่ครับชัดมากเลย ทางเดินดีๆนะครับผมเป็น หลุมเป็นบ่อ พอๆกันกับที่พักที่นอน ที่อยู่ในบ้านเลยนะครับนี่เป็นประมาณนี้เลย ขุดจนไม่รู้จะขุดยังไงแล้ว สู้ไม่ไหวแล้วนะครับผม เลยต้องปล่อยแล้ว รอให้หายตกมันแล้วค่อยว่ากันอีกทีเลยใช่ไหมพี่ทอง ได้กินยาแล้ว ไม่พูดไม่จาอะไรเลยนะครับแหม โอ้จอย
หืม
โอ้นุ่น
อะไร
พี่ทอง
นี่สองเส้นเลยพอ
ถอนหางทิ้งแล้วนุ่นเห็นไหมนี่
นี่อีกเส้นหนึ่ง
โอ้ ไหนได้กี่เส้น
สอง
ได้สองเส้นนะครับผม
หาดีอีกเจอ
หาดูอีกทีได้มีไหม ทองมั่วแล้วทอง ดูน้ำมันก็ไหลปักปักตักปักปักอยู่
ไม่มี หาไม่เห็น
เดี๋ยวเราไปเข้าบ้านกันดีกว่าพี่ทอง เป็นยังไง
ทองบอกว่าอยากเข้าตั้งนานแล้ว พ่อไม่พาไปสักที
ติดไม่หายตกมันไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนกับเขาสักทีหรอก อยู่แต่ในป่าเข้าป่าเข้าป่าอยู่นี่แหละพี่ทองเอ้ย บ้านเมืองก็ไปถึงไหนกันหมดแล้ว เองอยู่แต่ในป่าในป่าอยู่นี่แหละ
ดู
ไม่อยากไปเที่ยวเขาบ้างบ่
พี่ทองบอกว่าก็อยากไปอยู่จะทำไงได้ล่ะ
ทำไมต้องหายตกมันสักทีวะเนาะ
พ่อก็จะให้กินของหวานเยอะสิ
ฮะ ทีหลังรู้จักหน่อยทางเดินน่ะ เดี๋ยว
ทางเดินไม่เดินก็ไม่รู้แล้ว
ขุดหลุมขุดบ่อ เสียหมด ไป เฮ้ย เอาหญ้าตรงนี้หายไปไหนหมดเลยจอย
ไม่รู้ คนขโมย
ใครขโมย ฮะ
คนขโมย
ใครขโมย
จะรู้เหรอ ใครขโมยลงบอกมาสิ
เมื่อกี้ยังเต็มมาหญ้าอยู่ โอ้มันมีขาเดินมาถึงนี่ตัวจอย
ดูดิหญ้าเหาะมาได้อยู่นี่
มันเหาะมาถึงนี่ได้วะ ยอด ลุงตุงนัง
เยอะเลยใช่ไหม
ฮะ
เยอะเลยใช่ไหม
ยอดครับ มาเอง โอ้เห็นที่นอนพี่ทองแล้วโคตรปวดใจเลยว่ะจอย
มันก็ปวดใจทำไมล่ะ
เอาก็ดูอ่ะพ่อขุดจนมาเป็นเหมือนเดิมขุดมาก็มาเป็นเหมือนเดิม ให้ทำยังไง
ก็บอกว่าให้ทำใจไง
มันทำใจไม่ได้
ทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้
ฮะ ทางนี้จอย
ฮะ ฮะ
มาทางนี้ เอา เย้เชิญอะไร
หมุนแน่นๆแล้วพอผู้ชายด้วยก็แกะไม่ได้อีก
ฮะ จริงบ่ แกะได้อยู่
หืม พ่อเลย
มันเข้าได้มันต้องออกได้เนาะ ตายตาย ไม่รู้8 เดือนเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้หรอกเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนให้กินน้ำนะพี่ทอง ใจเย็นๆ เราให้เปิดน้ำให้กินอยู่นะ
ภารกิจ ของเราในวันนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมกับการพาพี่ทองเข้าบ้าน โอ้ ปวดใจดู มีที่ดูได้เลย เย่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 อะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม คอยติดตาม คอยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพลายทองคำด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆขอรักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย